อันนี้ง่ายไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ มันเป็นมะเดื่อฝรั่งใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมมันก็จะอาศัยความร้อนไง
โรงเรียนเล็ก
อ่าฮะ
พออาศัยความร้อนเห็นเขาต้องคุมอยู่แต่ว่าเขาจะมีการให้น้ำรดน้ำ
อืม
ก็ อันนี้น่าจะ
เตรียมดิน
เตรียมดินปลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดิน
อือฮึ
อืม
ดูไม่
ปลูกใส่
ต้น
ต้องถ่าย
กระถาง
ฟริช
ไม่ต้องถ่ายพี่ก็ได้อ่ะ
ไม่ปลูกใส่กระถาง ถ้าเป็นภาษาเขาเรียกว่ามัน อ๋อถ้าไม่ปลูก
ต้นฟริช
ลูกดกนะนี่นะ
ใช่ลูกดกแล้วพอตอนลูกมันเป็นสีม่วงแล้วอ่ะอ๋อกิ่งตอนจะเป็นแบบนี้เนาะ
ดกนะพี่เนาะ
ใช่ไหม
อืม
เออนี่ตอน
นี่กิ่งตอน
นะกินตอน
เอา
ใช่
อือฮึ
มันไม่ยากนะพี่ที่ญี่ปุ่นก็ปลูกนะ
มัน
อ่าฮะ
ที่ญี่ปุ่นเขาก็ปลูก
จ้ะ
แต่พี่ไม่รู้ว่ามัน พี่เห็นที่บ้านแถวแถวบ้านพี่เลยอะเขาปลูก
อ๋อมันชอบแดดร้อน
อันนั้นกำลังจะแก่สุก
แต่มันชอบแดดร้อนแต่แบบหน้าหนาวมันก็ไม่ตายไงที่นู่นอ่ะ
อ่า
เออ
เนาะ
สุกแล้วหมากนั้นนะ
ใช่ น่าจะทนนะในสีม่วงเป็นหมากสุก
ยังอ่ะมันจะต้องเป็นลูกใหญ่กว่านี้จะต้องเป็นลูกแบบนี้เลยอ่ะ
บอก บอก
อันนี้น่าจะยังไม่พอปุ๋ย
แล้ว
อืมโรงเรือนสี่
สังเกตดูว่าบางต้นปลูกลงดิน
อือฮึ
แต่บางต้นปลูกลงกระถางแต่
อืม
สามารถที่จะเก็บลูกได้อ๋อเส้นอันนี้ก็คือว่าบังคับให้ต้นมันตรงอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้ให้มันเลื้อยขึ้น อ๋อ
เหมือนเราต้องไป
ไม่ให้มันเอ็น
ศึกษามันอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
ทำแล้วก็ตอนแล้วก็ตอน ไม่ให้ต้นมันสูงค่ะ
เราดูฟลิกเสร็จแล้วเราจะไปกินผัดไทยวุ้นเส้น
อ่า
ลูกนี้มันสุกไหมพี่เมย์
ไหนคะ
นั่นไงข้างหลังพี่เมย์นะ
สุกก็ปิดไม่ได้
สีอ่ำอ่ำ
นี่ไง
ค่ะสุกก็ปิดไม่ได้
อืม อืม
ลูกละ500
ลูกละ500นะคะ
อืม
ปิดบ่ได้เด้อสุกแล้ว
แสดงว่าเขาก็เอาเขาก็ตอนกิ่งมาแล้วก็คือมาเพาะลงอันนี้ก่อนใช่ไหมเนาะ
อ่า
อืม
ใช่ ตามจากต้นใหญ่เขาก็
แต่งเอา
ตอนจากต้นใหญ่
อ่ะ
ให้น้ำแบบนี้
มาลง
เอาวิธีของเขาถ้าไม่ต้องการให้ต้นมันสูงเขาก็
ให้มันเลื้อยตามท่อเออ
เขาเรียกให้มันเลื้อย โอ้ยเหมือนองุ่นเลยเนอะเลื้อยได้เนาะ
อืม
แล้วแต่เขาจะทำ
อืม ใช่
ถามได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถามได้ครับ
ให้ชิมไหมคะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
กล่องละ100ครับ
กล่องละ 100
อื ม
เดี๋ยวไปซื้อชิม
แซวเล่นค่ะ
คือทำไม
เดี๋ยวไปซื้อ
อ๋อถ้ามีชิมข้างหน้ามีให้ชิมครับมี
ถึงทำเป็นเลื้อยคะ
ค่ะ
สอบมีให้ชิม
ได้ค่ะเดี๋ยวไปชิมค่ะ
คือ
ค่ะ
คือความหมายพี่คือว่า ทำให้เขาเป็นไม้เลื้อยอย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้ครับทรงไหนก็ได้พี่อยากได้ทรงไหนพี่ดัดได้เลย
อ๋อ แล้วที่ญี่ปุ่นอ่ะมันมีทั้งหน้าหนาวที่เป็นหิมะร้อนหนาวมากๆกับร้อนร้อนจัดๆอ่ะทำไมเขาอยู่ได้ในเมื่อเขาเป็นไม้เมืองร้อน
ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ถ้าเป็นหน้าหนาวเขาจะปลูกในเฮาส์ในเฮาส์มันก็
ไม่เขาปลูกอยู่ข้างนอกนี้เลย
มันถ้ามีหิมะมันไม่น่าจะสู้ได้นะครับ
ไม่รู้สู้ได้พี่งงนี่ไง แล้วถ้าสมมุติเราต้องการที่จะเริ่มปลูกอ่ะแล้วเรายังไม่ทำโรงเรือนอย่างเงี้ยมันได้ไหม
แก่แล้ว
มีส่วนที่เขาปลูกได้แต่ว่ามันจะคุมยาก
คุมอะไรยากบ้างคะ
หนึ่งแมลงครับสองใบราสนิมเป็นเรื่องปกติที่ปลูกในประเทศไทยที่อย่าลืมว่าที่นี่ประเทศไทยครับไม่ใช่ญี่ปุ่น
อ๋อ ไม่ใช่อะที่พี่พูดเนี่ยหมายถึงว่าเราปลูกในเมืองไทยเนี่ยเราไม่คุมสแลมอย่างนี้ได้ไหม
ปลูกได้ครับแต่ผลผลิตพี่จะได้แค่ช่วงที่ไม่มีฝนแต่ถ้าเมื่อไหร่มีฝนปุ๊บผลผลิตพี่จะเสียหายเลยหนึ่งลูกพริกมันผลนิ่มที่พี่เห็นนะ
อืม อืม
ค่ะ
และสองพอฝนถ้าน้ำฝนเข้าลูกเน่าง่าย
อ๋อ
อืม
แมลงด้วยไหมคะ
อันนี้
แมลงก็หลักๆเลยจะเป็นพวกแมลงสาบดูดแมงหวี่ขาวครับ
อ๋อเลยต้องกันไว้อย่างนี้เนาะ
ก็กันไว้อย่างนี้ถ้าปลูกเอาผลผลิตจริงๆเขาจะไม่ให้คนนอกเข้าครับแต่อันนี้มันจะเป็นแค่แบบปลูกโชว์แล้วก็เป็นแบบเรียนรู้อะไรประมาณนี้ครับ
ปลูกโชว์ ค่ะ คือแล้วอันนี้คือกิ่งตอน
อันเนี้ย
ค่ะ
ปลูกจากกิ่งปักชำครับอันนี้จะเป็นตอที่สองใช่ครับพวกนี้เป็นตอไม้อายุเกือบ2
อันนี้ไปช่างหมดเลยเหรอคะ
ปีหมดแล้ว
ก็คือกิ่งตอนนั่นแหละกิ่งปักชำเอา
อ๋อ
ใช่
ปักชำก็คือเราต้องตอนมาก่อนถูกไหม
ไม่ครับตัดแล้วก็ปัก
ตัดแล้วปักได้เลย
อืม
ไปขโมยตัดข้างบ้าน
อืม
ได้พี่
ตัดไปปัก
<laughs>
มีพันธุ์อะไรบ้างคะในนี้ในนี้มี
ได้เลยหมายความว่าเขา
ถ้า
กี่สายพันธุ์คะ
ตอนไว้แล้ว
ถ้าในแปลงตอนเนี้ยมีประมาณเกือบ20สายพันธุ์
โอ้
แต่ว่าถ้าปลูกทำผลจริงๆผมจะมีอยู่สี่สายพันธุ์
แนะ นำสายพันธุ์อะไร
พี่ชอบแบบไหน
ไม่ใช่ตลาดตอนเนี้ยค่ะเทรนตลาดตอนเนี้ยหวาน
ชอบ หวาน
ถ้าตพี่ถ้าตลาดตอนนี้มันมีที่แมคโครพี่เคยกินไหมในห้าง พี่ไปดูที่แมคโครมีแหลมฉบังมี
อืม อืม
ชลบุรีมี
ปลูกโดยใช้เมล็ดได้ไหม
อืม
เออได้ไหมได้แต่รอนาน
อ๋อ
ก็4-5 ปี
แล้วที่นี่ขายกิ่งพันธุ์ด้วยไหม
เริ่มต้น500
ป้าตีโต
ฮะ
หรือว่าแล้ว
ถามอีกอย่างหนึ่งทำไมถึงทำให้เลยเป็นแบบนี้คะสาเหตุเพราะว่า
เออ อันนี้มันเป็นแค่งานทดลองผม
อ๋อผมเป็นคนทำใช่ไหม
อืม <laughs>
แต่ ก็ได้ดีนะ คือพี่เป็นคนกลัวหนอนมีหนอนไหม
อืม
โอเค แต่มันเจาะเจาะแบบเนี้ยมันไม่ใช่หนอนจริงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยดูสิ ดูสิแล้วถ้าสมมุติเราต้องการจะกระจายเราก็ต่อท่อมาตรงนี้ได้อีกหรือว่าไม่ได้แล้ว
อันนี้เดี๋ยวต้องดึงเชือกขึ้นแบบนี้ครับ
อ๋อเราจะใช้วิธีดึงเชือก
อืม
ใช่ครับนี่ไงครับที่ดึงเชือกอันนี้ดึงเชือก
สาเหตุที่ต้องดึงเชือกขึ้นเพราะว่า
ให้มันขึ้นบน
ยอดพุ่ง
เพราะว่าพวกนี้เป็นไม้กิ่งอ่อนถ้ายอดพุ่งปุ๊บยอดตั้งตรงมันจะพุ่งเร็วมากต้นไม้ที่ดูข้างหน้ากระถาง
นั่นไง
กระถางเลยหน้า
ที่เขาที่เขา
ยอดพุ่ง
โยงไว้
ไม่ใช่ตอนอ่ะ
ค่ะเห็นแล้ว
อืม
นี่หมากสุกมัน
อันนี้สายพันธุ์อะไรเปรี้ยวๆใช่ไหม
อืม
ไม่เกี่ยวครับเป็นหวาน
หวาน
อันนี้เป็นของสายพันธุ์
ไม่เอามันจริงๆมันอยู่ที่ลูก
ต้นฟริกนี่
อืม พอเขาตอนแล้วมันมีรากงอกแล้วเขาก็เอา
ค่ะแล้วก็เอาไปชำใส่ในกระถางเนาะ
เออแล้วก็ใส่กระถางแล้วก็ปลูกเลยแล้วมันก็ ปีหนึ่งอ่ะมันก็จะออกผลเลย
ค่ะ ถ้าเป็นบ้านหนูนะคล้ายๆกับหมักเดื่อนะเนี่ย
ใช่ใช่เขาเรียกมะเดื่อฝรั่งป้าถอน
เออลูกมันอ่ะ
เออฝรั่งเขาเรียกว่ามะเดื่อฝรั่ง
ค่ะ
คนฝรั่งเขาก็เรียกลูกฟลิกลูกฟลิก
เนาะ
อืม สำหรับเมืองไทยเนี่ยมันปลูกอะมันกลายเป็นอาหารคือเป็นผลไม้เศรษฐกิจสุขภาพ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งมีราคาแพงมาก
อืม
ถ้าเราศึกษาแล้วก็ปลูกกันได้ทั่วไปโดยที่มี สมมุติว่ามีภาครัฐเข้าช่วยนะ
ค่ะ
มันจะไปได้ เพราะว่ามันต้องใช้ความรู้พอสมควรแต่จะให้ชาวบ้านทำกันเองเนี่ยพี่ว่าอันตรายหน่อย เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
ว่าโรคมันจะเกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ ปลูกก็เหมือนต้นมอนนั่นแหละแม่
ใช่ใช่
ถ้าให้บ้านเราทำนะ
เออมันไม่เหมือนมันเหมือนอะไรไง
ค่ะ
มันพวกนี้เราทำมันก็ร้อนมากเลยอะไปแล้ว โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ไม่ไหว
มาอยู่น้ำตกดีกว่า เสร็จแล้ว
เออ
เนี่ยเย็นเย็น
เรามาอยู่น้ำตกกันดีกว่า
ดูเกาหลีหัวเรอใหญ่เลย
อืม อืมเสีย อืมรู้สิ
<coughs>
อยากมา โอ้ยชอบเค็มด้วยอ่ะ
น่าอยู่
นี่ป้าถอนถ่ายคลิป
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ <coughs> สวน เขาเรียกสวนอะไรนะลืมภาษา
ส่วนฟลิก
สวนฟริก
ส่วนฟลิกค่ะฟลิกหรือมะเดื่อฝรั่ง
ได้กินแล้วนะ
ได้กินแล้วของเขาได้กินแล้วเพราะว่าเขามาปลูกจากกิ่งที่เขา เพาะชำตอนแล้วก็เอาไปเพาะชำ
ค่ะ
แล้วมันก็จะได้ผลเร็วมากที่สุดปีหนึ่งไม่ถึงปีหรือ2 ปีก็จะได้ผลแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไปปลูกตาม สี่กอได้ไหม
สวน
ปลูกตีนเขาตีนเขา
เลาะห้วย
น้อยใช่
ค่ะ
เนาะ ลองสักต้นเนาะ
เดี๋ยวมีเงินก่อน
เอาไหม
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมเหรอ
ค่ะ เพราะว่าต้อง <laughs>
ป้าถอน <chuckles> ป้าถอนไปดูที่นะแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะบอก
ค่ะ
เดี๋ยวจะช่วย
โอ้หนูกลัวช่วงน้ำป่ามาแล้วมันลูบหมดเลยนะแม่
นั่นน่ะสิ
เออ มันไม่ยืนน่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะแหละ
ถ้าหน้าแล้งก็ปลูกตีนเขาก็น้ำไม่ถึงอีกถ้าเรามีแหล่งน้ำเหมือนเขาก็ดี
เออใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
เรามันจะไม่สามารถจะคุมได้เนาะ
บางทีมันก็ ใช่เราธรรมชาติบ้านหนูน่ะ
อืม
บางทีปีไหนมันแล้งก็อยู่ได้ ถ้าปีเหมือนปีนี้นะไม่เหลือเลยนะแม่
เนาะพอน้ำมาเนาะ
ที่เราปลูกไว้นะมันโล่มหมดเลยอ่ะ
เนาะพอน้ำมาก็หมดเลย
ค่ะ
อืม อ้าว
ค่ะ
เขาไม่ร้อนกันหรือไงน่ะ
เขาอยู่ได้
ไม่หัวสิงถามเขาดูว่าเขาไม่ร้อนเหรอ
<laughs> เขาอยู่ในโดมนะคะไม่ร้อนละ <laughs>
น้องเมย์จะสั่งอะไรไปสั่งก่อนเลยอาจจะรอเขาอยู่อ่ะ
ถ้างั้นคุยกันไปก่อน เพราะว่าต้องทำ
อ๋อ เขาเรียกอีกภาษาหนึ่งคือว่าหมักเดื่อฝรั่งผลไม้เพื่อสุขภาพที่มี ค่าทางโภชนาการสูงติดอันดับ1 ใน 10ของโลก คุณค่าทางโภชนาการวิตามินและแร่ธาตุสูงบำรุงร่างกายและต่อต้านมูลอนุมูลอิสระ ช่วยปรับความสมดุลกรดด่างในร่างกาย 3 ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งและลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง 4 มีไฟเบอร์สูงช่วยในการขับถ่ายและกำจัดของเสียออกจากร่างกาย 5 มีแคลเซียมสูงช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงป้องกันโรคกระดูกพรุน 6 ช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่นโลหิตจางความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือด ได้กินแล้วนะวันนี้หมักเดื่อฝรั่งหนูว่าแล้วหนูเข้าไปถ้าเป็นบ้านหนูก็เหมือนลูกมะเดื่อนะแต่ว่าต้นคล้ายต้นมอนนะคะ โอเคเข้าใจของหนูตามนี้ค่ะหนูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวยมาก